สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain ครับ วันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงครับ ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันถึงหน้าจอกันอีกแล้ว โดยเฉพาะวันนี้เองนะครับผมใครที่ชื่นชอบรถแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยเพราะวันนี้นิวจะพาคุณผู้ชมนั้นไปที่งานนี้เลยครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับ Blue Power Day นั่นเอง จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามภาพบรรยากาศกิจกรรมในวันนี้กันครับ ผ่านไปนะครับกับเปา
มองนะมองนะมองนะ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับนิวอยู่กับหัวหน้าทีมพนักงานขายของ Isuzu D-Max ในวันนี้ครับสวัสดีครับโอ้สอบถามถึงงานในวันนี้สักนิดนึงเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันนี้ก็ลูกค้าก็มาร่วมงานเยอะนะฮะเราก็จัดงานบ่อยให้ลูกค้านะครับทุกเดือนนะครับ แต่วันนี้พิเศษนี่คือว่าสองครั้งต่อเดือนนะครับก็มีแจกรางวัลมีอะไรให้ลูกค้ามากมายครับนะฮะ
การคืนกำไรสู่ลูกค้าด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เอง Isuzu มีโปรโมชั่นอะไรดีๆหรือว่ามีรถอะไรแนะนำใหม่ๆบ้างครับ
ท่านเป็นไงบ้างครับพี่ทาย
ก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีของแถมมากมายนะคะสำหรับลูกค้าที่จองก็จะมีการจับรางวัลพอสมควรค่ะอือฮึใช่ค่ะ
แล้วสำหรับรถที่แนะนำในวันนี้ล่ะครับ
รถสำหรับ Isuzu ตัวรุ่นใหม่รุ่นล่าสุดนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งผมขอบอกเลยว่าตัวนี้กระแสตอบรับดีมาก เพราะว่าจากการที่ลูกค้าของเราเนี่ยได้มีการ test มา test รถและกับเทียบกับตัวรุ่นเดิมคือเครื่อง สองพันห้าร้อย ซึ่งตอนนี้ลูกค้าเนี่ยยังชั่งใจอยู่ว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เครื่องจะเล็กไปไหม หรือว่าจะพอไหมกำลังจะดีไหม แต่ผลตอบรับเมื่อลูกค้าได้ลอง test รถแล้วเนี่ยลูกค้ามีความพึงพอใจอย่างมาก แรงต้องบอกว่าแรงกว่าตัวเดิม และประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย คือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ดีมากเครื่องตัวนี้ครับ และที่สำคัญครับ มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยตัวนี้นะครับ
ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับตอนนี้ก็รีบมาจับจองกันได้เลยนะครับ Isuzu D-Max นั่นเองนะครับครับวันนี้ขอบคุณนะครับหัวหน้าทีมทั้งสามท่านด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
เชิญพนักงานอีซูซุไปกินเนื้อแม่ฉันด้วยเถอะจ้า แม่ตายไปแล้วบ้า เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
นึกว่าตาย ฮะ
กูเพิ่งนึกได้
อะไร อะไร
อีเหี้ย
ตีอะไรกัน
แม่มันแม่กูแม่เดียวกัน
อุ้ย ลืมไปเฮ้ยทั้งครอบครัวแม่มันพี่น้องกันหมดเรา
ครับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกร่วมกันนี่คือผู้โชคดีที่มาร่วม คุณผู้ชมต้องบอกได้เลยนะครับนี่คือนวัตกรรมใหม่นะครับของรถยนต์ Isuzu D-Max นั่นเองที่ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยใครสนใจก็สามารถจับจองได้แล้วนะครับผมที่ศูนย์บริการ Isuzu นะครับหนึ่งในนี้ก็คือ Isuzu ปฐมยนตรการจำกัดจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับส่วนนี้นะครับรายการ IPM Entertain หมดเวลาลงแล้วเจอกันได้ใหม่ทั้งสี่ช่องโชว์ช่อง Party Channel และ Bangkok Channel รวมถึงสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube แล้วด้วยพิมพ์ง่ายๆเลยครับ IPM Production Official แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า ไอพีเอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ